การปรับองศานะคะ มี projectile นะคะ การเคลื่อนที่ในแนวโค้งไป projectile ปึ้ง ดูสิจะได้ไกลกว่าไหม ว้ายชนสะพานฮ่าฮ่าฮ่า ชนสะพาน
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องริต้าคิทแคทชอบยิ่งใหญ่เลยและนี้นะคะแล้วกลับมาแบบเกม Roblox นั่นเองแบบที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อแบบ Brookhaven RP นะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าจะมาเล่นแข่งยิงปืนใหญ่ให้ได้ไกลที่สุดนั่นเองค่ะ เย้ ก็คือเป็นกิจกรรมนะคะการแข่งยิงปืนใหญ่นะคะจาก Carnivore นะคะที่เขาอัปเดตใหม่มานะคะ ปืนใหญ่ตัวนี้นั่นเองนะคะ นี่ปืนใหญ่นะคะ จากที่เรามารีวิวอัปเดตใหม่กันอะเนาะแล้วเราก็เลยแบบว่าได้เห็นว่าแบบมีอะไรที่แบบว่ามันน่าเอามาทำคอนเทนต์บ้างนะคะ ก็รู้สึกว่ามีเยอะมากเลยที่เราสามารถเอามาทำมาเป็นคอนเทนต์ได้โดยเฉพาะปืนใหญ่นี่นะคะ สุดยอดมากๆเลย แล้ววันนี้นะคะน้องๆ FC ที่มาร่วมแข่งยิงปืนใหญ่นะคะ ก็จะน้อยนิดนึงเนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะ เด็กๆเริ่มสอบกันแล้วนะคะกำลังเตรียมตัวสอบกันแล้วนะคะ ใครที่กำลังแบบว่ากำลังสอบอยู่อะไรเงี้ยสามารถคอมเมนต์บอกได้นะพี่ริต้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าช่วงนี้เด็กๆไปถึงไหนแล้วเพราะพี่ริต้ายังปิดเทอมอยู่เลยนะคะขณะที่น้องสอบกลางภาคกันแล้วนะคะ <laughs> นี่นะคะ วันนี้นะคะน้องๆ FC ที่มาร่วมแข่งนะคะปืนใหญ่ไปกับเราก็มีน้องอะตอมเอิร์นเจเจออยน้ำหนาวนานะแอนเดอร์จีนี่นั่นเองนะคะ เงียบเหงามากเลยนะคะ ซึ่งใครที่อยากเข้ามาร่วมกับทีมกับพี่ริต้าแบบนี้อย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะ ที่ IG และ TikTok rita_kitcat ตรงโปรไฟล์จะมีเขียนครอบครัวคิทแคทอยู่จิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซอร์วีว่าคิวกับพี่ริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทที่เก็บ Roblox ด้วยนะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เสื้อในชีวิตจริงนะคะซื้อ 2 ตัวได้รับ add ด้วยค่ะที่อยากได้ก็ add ไลน์ @ritakitcatshop กดลิงก์ใต้คลิปนี้ไป add ไลน์สั่งเสื้อได้เลยนะคะ สุดท้ายฝากเพลงมีไว้ให้รักนะคะซิงเกิลแรกของพี่ริต้าด้วยฟังเพลงนี้ในหน้าช่องเลย และเพื่อการไม่เสียเวลานะคะ เราเริ่มไปดูการแข่งยิงปืนใหญ่ในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไป มาดูกันว่าจะเป็นยังไง พี่ริต้ากำลังเลือก location อยู่ว่าเราจะไปแข่งยิงปืนใหญ่กันตรงไหนดี location แบบทำเลที่มันดีๆ อะไรอย่างงี้นะคะ พี่ริต้าว่านะ เราไปแข่งยิงกันบนนั้นดีกว่า น้องๆตามมาค่ะ ตอนแรกพี่ริต้าว่าจะไปแข่งยิงบนนั้น แต่พี่ริต้าคิดไปคิดมาขี้เกียจเดินขึ้นเดินลงบ่อยนะคะ เอาตรงนี้พอ <laughs> เดี๋ยวพี่ริต้าจะสร้างปืนใหญ่ให้นะ เอาแบบตรงกลางเลยนะคะ ตรงกลาง มาฟังกติกากันนะคะ พี่ริต้าสร้างอันเดียวพอ นี่ กติกานะคะ มาฟังกติกากัน ทุกคนนะคะ จะใช้ปืนใหญ่ของพี่ริต้าเพื่อความเท่าเทียมกัน แล้วพี่ริต้าจะเป็นกระสุนของน้องๆ น้องๆจะต้องยิงพี่ริต้าให้ได้ไกลที่สุด เพื่อความเท่าเทียมกันค่ะ โอเค พี่ริต้าจะ mark จุดไว้ค่ะ เดี๋ยวพอยิงปุ๊บพี่ริต้าจะ mark จุดไว้ว่าพี่ริต้าลอยไปตรงไหนนะคะ เพื่อความเท่าเทียมกัน โอเค ขอเชิญน้องๆต่อแถวได้เลยค่ะ อย่าเพิ่งยิงนะคะ ต่อแถวกันก่อนลูกๆ ต่อแถวกันนะคะ ต่อแถวแนวนี้ได้เลยค่ะ ต่อแถวที่เส้นเหลืองได้เลยนะคะ ต่อแถวที่เส้นเหลืองค่ะ ต่อแถวที่เส้นเหลืองนะคะ ใครจะเริ่มก่อนเริ่มหลัง ต่อแถวที่เส้นเหลืองนะคะ อันนี้คือมันสามารถ control ได้ด้วยใช่ปะมาลุ้นกันว่าใครจะได้ไกลที่สุด ใครจะเป็นคนแรกคะ ใครจะเป็นคนแรก เดี๋ยว แคปเทน เมื่อกี้แคปเทนเหลือตัวเท่านั้น ใครจะเป็นคนแรกคะ อาสาสมัครมาเร็วคนแรก ฮัลโหล ใครคนแรกคะ ฮัลโหล อ้อนละกัน อ้อน มา อ้อนมาคนแรกมา เอ้า <laughs> อ้อนไปต่อหลังอีกอ่ะแคปเทนมา แคปเทนมา แคปเทนก็ได้อะแคปเทนก็ได้หรืออ้อนก็ได้อะมาถ้าพร้อมแล้วแคปเทนก่อน มา แคปเทนถ้าพร้อมแล้วไปเลยลูก ไปเลย ไป พี่ลิต้าบอกไม่ต้องย้ายซ้ายขวาน้องก็ยังจะย้ายซ้ายขวานะคะเนี่ย โอ้ ตาล่าแว่พี่ลิต้าบอกไม่ต้องย้ายซ้ายขวา คือถ้าน้องย้ายซ้ายขวามันคำนวณยากว่าใครไปได้ไกลกว่ากันนะคะ มันคำนวณยากจริงๆ แคปเทนบอกกดผิดค่ะ อ๋อ ปรับขึ้นลงได้ แต่ห้ามปรับซ้ายขวา ไม่งั้นมันคำนวณยาก ปรับขึ้นลงได้ค่ะ แต่ห้ามปรับซ้ายขวาเอาใหม่ อ่ะ แคปเทน มาพี่ลิต้าเป็นเป้าให้แล้วพร้อมแล้วเลยลูก ปรับซ้ายขวาได้ เอ้ย ปรับขึ้นลงได้ ห้ามปรับซ้ายขวา ถ้าพร้อมแล้วไปยัง เล็งอยู่นะคะ เล็ง ไป ไป นี่เราจะมาดูจุดสุดท้ายนะคะ ว่านี่พี่ลิต้าอยู่ตรงนี้พอดี พี่ลิต้าจะ mark ไว้ mark ตรงนี้ไว้ แคปเทน โอเค อันนี้ของแคปเทนนะคะ รอแป๊บ นี่คือผลงานของแคปเทน ไปค่ะ คนที่สอง คนที่สองมาค่ะ ดึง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 คนที่สองอะตอมเหรอ อ๋อ เจเจ เจเจ มาเลย ปรับขึ้นลงได้ มาลุ้นกันว่าเจเจจะได้ไกลที่สุดไหมถ้าพร้อมแล้ว พร้อมยัง พร้อมแล้วกดได้เลย การปรับองศานะคะ มี projectile นะคะ การเคลื่อนที่ในแนวโค้ง ไป projectile ปึ้ง ดูสิจะได้ไกลกว่าไหม ว้าย ชนสะพาน ฮ่าฮ่าฮ่า ชนสะพาน กระเด้งกลับวาย <laughs> สวยเลย ชนสะพานแล้วก็เด้งกลับค่ะ ถือว่าสวยมากๆ อันนี้ของเจเจนะคะ น่าสงสาร ต้องไม่ให้ชนสะพานนะคะ คนที่สามค่ะ อะตอม อะตอมบอกแม่ใช้พอดีเลยค่ะ แม่ใช้ซักผ้า เอาทำไงดี คนอื่นก่อนก็ได้ อ่ะ จินนี่มา จินนี่มา ปรับขึ้นลงได้นะคะ ฮุนเล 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 ฮุงกัน ดูกันว่าน้องจะมีกลยุทธ์ยังไงนะคะ จะปรับขึ้นลงไหม ปรับนะคะ น้องปรับลงนะคะ ยังไงก็ได้ห้ามชนสะพานนะคะ ถ้าชนสะพานมันกระเด้งกลับทันทีนะ ตอนนี้นะคะ คนที่นำอยู่คือแคปเทน มาดูกันว่าจินนี่จะทำผลงานได้ดีกว่าหรือเปล่า ปึ้ง ชนสะพาน ฮ่าฮ่าฮ่าชนสะพาน อีกแล้วนะคะ ชนสะพานอีกแล้วนะคะ อีกแล้ว ฮ่าฮ่า พี่ลิต้าว่าน้องต้องทำสูงๆอะมันถึงจะไม่ชนสะพานนะ อันนี้ของจินนี่ค่ะ <laughs> ฮุนเลฮุนเลฮุนเลฮุงกาตอนนี้แคปเทนยังนำอยู่นะ เอิญค่ะมา พร้อมแล้วขึ้นลงได้นะ เอ้าน้องไม่ปรับอะไรเลยเหรอว้ายอ๋อน้องปรับเป็นอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบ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 โอ้ ถือว่าไม่ชนสะพานเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากก็คือน้องกดยิงก่อนแล้วน้องค่อยกดเอาลงนะฮะ ตอนนี้เอิญโอ้โหสูสีกับแคปเทนแต่แคปเทนยังนำอยู่นะเอิญมาขอไปดูผลงานหน่อยค่ะ หนูอึ้งเลยค่ะ ไปได้ไกลอยู่นะว่าไม่ได้ ไปดูคนต่อไปกันน้ำหนาวนี่ดูกันว่าน้ำหนาวเขาจะมีกลยุทธ์อะไรน้ำหนาวนะคะนี่เขาปรับลงนะคะปรับเครื่องลงนี่กำลังดูนะคะองศาอยู่ว่าองศาได้หรือยังจะพ้นสะพานหรือยังนะคะอันนี้อาจจะต่ำไปนะถ้าต่ำไปมันก็จะทำให้เสียความเร็วได้นะคะนี่ไปด้วยความโอ้ยความเร็วต้น50 เมตรต่อวินาทีเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยสูสีกับแคปเทนมากสูสีกับแคปเทนมากแต่ดูเหมือนว่าน้ำหนาวนำแคปเทนค่ะนำแคปเทนแล้วนะคะไม่น่าเชื่อนะคะเลยแคปเทนมันนิดนึงเอง Amazing Thailand ได้มหัศจรรย์มากอู้หู น้ำหนาวบอกมันเป็นไปได้ยังไงคะมันเป็นไปแล้วค่ะมันเกิดขึ้นแล้วนะคะนิดนึงก็ถือว่าเลยนะคะห่างกันนิดนึงนะคะเนี่ยดูฝั่งนี้จะดูออกนะคะคนต่อไปเตรียมพร้อมค่ะคนต่อไปอ้อนนะคะปรับองศาขึ้นลงได้เลยนะคะอุ้ยหนูไม่ปรับอะไรเลยลูกหนูไม่ปรับอะไรเลยแต่ก็ไม่ชนสะพานนะคะ แต่ว่ามันไปได้แค่นี้สิโอ้ไปได้แค่นี้นะคะ อันนี้ของอ้อน <laughs> ตอนนี้น้ำหนาวยังนำอยู่นะเจเจบอกหนูแพ้ไหมแพ้แน่นอนเนี่ยอยู่คนสุดท้ายสุดเลยที่โหลเลยบางทีน้องๆอาจจะแบบว่ายังไม่รู้ทิศทางอะไรอย่างงี้กันหรือเปล่ามานานัทพร้อมไหมลูกเอาเลยลูกนานัทเกือบจะคนสุดท้ายเฮ้ยนานัทนะคะกลยุทธ์แปลกใหม่ค่ะขึ้นสูงนะคะดูกันว่าขึ้นสูงแล้วจะเป็นยังไงเฮ้ยกลยุทธ์แปลกใหม่นะคะขึ้นสูงหนูทำได้ค่ะหนูทำได้ เฮ้ยเดี๋ยวน้องมาเข็นพี่ลิต้าทำไมนี่เมื่อกี้อยู่ตรงนี้จำได้อย่าเข็นพี่ลิต้าสิโอ้ ของใครนะเฮ้ยเมื่อกี้ของใครนะ <laughs> ลืมใครนะนานัทป้านานัทนานัทนำค่ะนานัทบอกกดแบบไม่ได้ตั้งใจค่ะนานัทนำค่ะนานัทคือที่หนึ่งค่ะตอนนี้ว้าว Amazing Thailand มากไปกันต่อค่ะคนสุดท้ายคืออะตอมไม่รู้ว่าแม่ เรียกกลับมาจากซักผ้าหรือยังนะคะเหลืออะตอมนี่อะตอมกดเลยนะคะแบบไม่คิดอะไรเลยนะคะใช้ ปุ่มเดียวกันนะคะกับเอ้าเฮ้ยใช้ปุ่มเดียวกันกับนานัทแต่มาได้ไกลกว่า Amazing Thailand มากอะตอมมามืดสุดๆเลยนะคะมามืดได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นแล้วนะคะกับอะตอมนี่อะตอมไปได้ไกลมากเราไม่ต้องปรับอะไรเลยนะใช้การตั้งค่าของนานัทนะคะ Amazing มาก อะตอมที่หนึ่งนะคะดูผลตามนี้นะคะอะตอมที่หนึ่งค่ะ Amazing มากนานัทที่สองน้ำหนาวที่สามค่ะเก่งมาก The kind of energy will never expire โอเค รอบสองนะคะ เห็นว่าน้องๆอยากเล่นกันนะคะ พี่ริต้าก็จัดให้ <laughs> ฮ่าฮ่า มารอบสองเรากำลังคิดว่าเราจะเปลี่ยนวิวกันบ้างไหมนะเป็นฝั่งนู้นบ้าง เราควรเปลี่ยนวิวเป็นฝั่งนู้นบ้างนะคะ นี่เปลี่ยนฝั่งบ้างนะคะ เป็นฝั่งนี้บ้างฮัท ซัสต่อแถวเลยค่ะ ไปต่อแถวฝั่งนู้นได้เลยค่ะ มาลุ้นกันว่าครั้งนี้ใครจะได้ที่เท่าไหร่บ้างแคปเทนคนแรกเหมือนเดิมไปแคปเทนเอาเลย ขึ้นลงได้ค่ะ ปรับขึ้นลงได้นะคะ ระวังชนสะพานนี่ น้องน่าจะเริ่มใช้เทคนิคสูงแล้วพี่ริต้าว่ายิ่งสูงอะ projectile อะองศามันได้นะพี่ริต้าว่าฟึ้งแคปเทนแคปเทนยังไกลหูยไกลนะไกลมาก ไกลมาก my god จะมีใครได้ไกลกว่านี้ไหมเนี่ย อันนี้ของแคปเทนนะคะ my god ถือว่าทำได้ดีมากนะคะอ้อนบอกโห my god ไกลมาก ไกลกว่าฝั่งนู้นอีกนะคะเนี่ย อย่าติดสะพานก็พอนะคะ สะพานถือเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่ง มาเจเจ เอาเลยลูก <laughs> ดื้อดื้อสู้สู้สู้เขาค่ะสูงนะเจเจเล่นสูงนะ ไปติดสะพานไหมไม่ติดนะคะ ไม่ติดสะพานแต่อุ๊บโอ้โห ไม่เท่าแคปเทนนะคะ ไม่เท่าแคปเทนสถานการณ์ล่าสุดนะคะ แคปเทนยังนำอยู่ เล่นคนแรก จริง ๆ เล่นคนแรกๆเนี่ยอาจจะเสียเปรียบเพราะว่ามันดูกลยุทธ์ไม่ได้นะคะ ว่าเขาใช้แบบสูงหรือต่ำหรืออะไรกันอย่างเงี้ย แต่ว่าถือว่าแคปเทนเป็นคนแรกที่ทำได้ดีนะคะ มาต่อค่ะออนสู้ๆเขาหนูทำได้ลูกหนูทำได้หนูทำได้ ฟึงหุยเท่าเจเจเลยอะไม่สิน้อยกว่าเจเจนะคะ อยู่ชิดติดกันเลย <laughs> ติดกับเจเจค่ะ แปลว่าอ้อนไม่ได้ปรับอะไรเลยแน่เลยอะมันถึงแบบเท่ากันเลยอะแต่ถือว่าเจเจนำนะลูกอย่างเงี้ยเจเจนำอ้อนอยู่นะ เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ยรถอะไรครับเนี่ย อ๋อ รถส่งพี่ริต้าขอบคุณค่ะ อันนี้ของอ้อนนะคะ ก็ถือว่าเออดีนะมีรถส่งเพราะพี่ริต้าก็ขี้เกียจเดินไปเหมือนกัน ไป ขอบคุณมากค่ะ <laughs> รถส่งพี่ริต้าหาทำมาก มาเลยค่ะอะตอม เอ้า ไม่ปรับอะไรหน่อยหรอ ไม่ปรับอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ไปไม่ไกล เอ้ย ไกลกว่าอ้อนกับเจเจนะคะเนี่ย แต่ยังไม่ถึงแคปเทน แคปเทนยังนำอยู่ ปังมากแคปเทน แต่ว่ามาระยะเท่านี้กันหมดเลยนะ ใครนะเมื่อกี้อ้อนเหรอ ไม่ใช่ดิ เมื่อกี้ใครนะอะตอมปะ เมื่อกี้อะตอมปะนะ <laughs> ใครนะอะตอมปะ พี่ลิต้าแล้วเนี่ย ได้แหละอะตอม ไปส่งพี่ลิต้าค่ะ มีระบบรถอย่างนี้ดีๆอ่ะ มาค่ะ ต่อไปนานัทสู้เขาค่ะลูก ปรับขึ้นหน่อยพี่ลิต้าว่าหนูต้องปรับอะไรหน่อย อ๋อ หนูปรับลงนะคะ กลยุทธ์ของเขา <laughs> ใช้กลยุทธ์ปรับลงนะคะ ดูว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง เพราะคนหน้าๆเขาใช้ขึ้นกันหมดเลย เฮ้ยนี่ไง นานัทปรับขึ้นแล้ว ขึ้น นานัทปรับขึ้นสุดเลยนะคะ กดเลยไหม แต่นานัทยังไม่กดนะคะ ปรับขึ้นแต่นานัทยังไม่กด นี่สูงอยู่นะ 45 องศานะคะทำมุมกับพื้นนะคะ กับทำมุมกับแกน X โอ้ my god ไม่น่าเชื่อ กลยุทธ์นี้ใช้ได้นะคะ 45 องศานะคะ projectile นะคะทำมุมกับแกน X นะคะ ว้าว ปังมากเลยนะคะ โอ้โห นานัดนำค่ะ ปังมากนะแล้วบอกเกิดอะไรขึ้น เออ นั่นสิ มันเป็นแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย แชมป์800 ล้านสมัยเหรอ ครั้งที่แล้วใครเป็นแชมป์นะ ใช่นานัดปะใครไม่รู้เป็นแชมป์ ปังมากอ่ะ ส่งค่ะ ส่งเอาเฮ้ย รถมาก่อน ไปค่ะ ทุกคนอึ้งแฟนคลับอึ้งค่ะ นานัทบอกคนยิงก็อึ้งเหมือนกัน มาค่ะ ต่อไปเอิญนะคะ เอิญเอิญลูก นี่เอ้ย เอิญอุ้ย เอิญต่ำนะ เอิญไม่ได้ปรับนะคะ ต่ำนะ โอ้ย เท่าใครเนี่ย เท่าเจเจ เอิญเท่าเจเจ ต่ำพี่ริต้าว่ายิ่งสูงยิ่งดีนะ ตอนนี้ได้กลยุทธ์แล้ว ยิ่งสูง ยิ่งสูงยิ่งไปไกล เอิญเท่าเจเจเลยลูก เท่าเลย เท่ากันแบบเป๊ะโชเดเลยเนี่ย เอาพี่ริต้าเผลอ <laughs> พี่ริต้าเผลอกระโดดออกจากรถ I'm sorry กลับมารับก่อน โอเค เหลือใครน้ำหนาว น้ำหนาวยัง น้ำหนาวยังเลย น้ำหนาวใช้กลยุทธ์ต่ำอีกแล้วเหรอ ต่ำนี่ไม่ได้นะ ต้องยิ่งสูงยิ่งดี แต่ว่าน้องปรับซ้ายอีกหันซ้ายอีก นี่หันให้ตรงนะคะ เออ หันให้ตรงนะ เชื่อพี่ริต้ากดขึ้นไปเลยลูก กดขึ้นไป ได้โปรด ถ้าเราทำอย่างนี้นะ มันต่ำมากมาก น้ำหนาวทำอะไรเนี่ย น้องเผลอปรับซ้ายขวาไม่เป็นไร มันตรงอยู่เนี่ย อะไรเนี่ย น้ำหนาวกลยุทธ์แบบใด เฮ้ย กลยุทธ์อะไรอะน้ำหนาวเอาคอนเทนต์เหรอลูก น้ำหนาวบอกกดผิดเจริญ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่มา เอาใหม่ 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 อย่าเลย อย่าบอกให้ฉันเลือกเลย กลยุทธ์แบบใดเนี่ยงงมาก เอาใหม่ น้ำหนาวเอาใหม่เร็ว กดขึ้นลง เร็ว กดขึ้นลง อ๋อ คือเล่นในโทรศัพท์มันกดลำบากสินะ เดี๋ยวพี่ริต้าปรับไปซ้ายให้ โอ้ย หนูแค่กดขึ้นลงอย่างเดียวลูก อ้าวไม่ได้แค่นี้สินะ น้ำหนาว หนาวที่โล หนาว หนาวน้ำ ไปเลย ไปเลยค่ะ ดึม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 ยังมีใครเหลือปะเหมือนจะมีเหลืออยู่ คนสุดท้ายปะคนสุดท้ายแน่เลยจินนี่นะคะ จินนี่สู้ๆ กดขึ้นลูก อย่าลง ลงมันไม่ไปไกลแน่ๆ ได้โปรด อ้าว กดลงอีกแล้ว โอ้ย กดลงอีกแล้ว โอเค จินนี่ที่รอเลย จินนี่บอกอื้อหือเลยนะคะ อาจจะเป็นกลยุทธ์ของน้องก็ได้นะคะ มา เรามาดูกันว่าใครได้ที่เท่าไหร่บ้าง ครั้งนี้นะคะ นานัทที่1แคปเทนที่2อะตอมที่3ค่ะ ยินดีกับทุกคนด้วยค่ะ โอ้โหสดูสปอตไลท์ สปอตไลท์จากรถ Amazing Thailand มาก น้องบอกเออหรือเจเจที่4คะ ดูยากค่ะ ที่4 2คนเลยค่ะ โอเค ทุกคนจบไปแล้วสำหรับการมาแข่งปืนใหญ่ให้ได้ไกลที่สุดวันนี้นะคะ สนุกสนานมากเลย ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะ กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกำลังใจไม่ได้ต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ แล้วก็ฝาก IG และ TikTok rita_kitcat ด้วยนะคะ เพื่อที่น้องจะได้เข้ากลุ่มเข้าคุยแคทตรงหน้าโปรไฟล์ที่เขียนคำว่าเข้าคุยแคทจิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซอร์วีว่าคีย์เวิร์ดริต้านั่นเองนะคะ โอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย The kind of energy will never expire.